ครับพี่น้อง มื้อนี้มาลุ้นปลาน้ำแดงครับ เมื่อคืนนี้ทางบ้านนี่ฝนคักอีหลีพี่น้อง ฝนแฮงนะครับ มื้อนี้ก็น้ำหลาย เอาเบิ่ง โอ้ โดดออกไปแล้ว โอ้ บาท 4 บาท 5 พี่น้อง เบิ่งปลาตัวงามนะครับผม ปลาขาว
มันน้ำซุป มันบ่แม่นอันนู้นกลางเดือนที่แล้วเนาะ ลงอยู่ในบ้านแล้ว หลานชายบ่พ่อใหญ่อยู่ไสตอนมันลงขึ้น โอ้ อยู่เลย
เอาเบิ่งพี่น้อง มีหยังโดดบ่รอบนี้ นะครับ เบิ่งเพิ่นพกเอา บุ้ย บาดเนี่ย ปลาขาวตัวงามๆ พี่น้อง เอาเบิ่งใกล้ๆ ถืกบาทละส่ำนี้ โอ้ย ยกได้เบิดมื้อนะครับพี่น้อง ปลาตัวงามดี ตามซ้อนนะ ปลาขาวตัวใหญ่ดี น้องห้วยเนี่ย
ปลาที่เขา
หัวสูบ หัวสูบอยู่เทิงพุ้น เอาสวด สวดอีกจักบาทดู ก่อนเมือเนี่ย แม่นบ่ มาแล้วบ่ <laughs> นะครับ ปลางามๆ พี่น้อง ปลาขาว 4 เซน 4 เซน ดึงเอา ดึงเอาเลย โอ้ คันบ่ลง 4 เซนนี่ ปลาซุมปลาน้อยมันสิถืกหลายอยู่เด้เนาะ แม่นบ่
หลายอยู่ หนักเป็นส่วนคน ปลาตัวเขามันสิขาด มันไปนี่ มันมีขอครับ นี่ เตรียมไปดู ตั้งวันเดินลงอยู่ โอ้
ย โดด ตัวนี้ตัวใหญ่คักเลย <laughs> ปลาขาวตัวนี้
หาปลาตัวนี้เห็นยาก
อยู่บ่ คันโดดบาทที่ 2 นี่ย่านบ่อยู่อยู่ เอา สวด สวดอีกแล้ว นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ถืกบาทละส่ำนี้นี่ เป็นตามันอีหลีครับ เขาเมือแล้วสิออกมาง่ายบ่ล่ะ
ง่าย หาขายปลาย่อโลด มันเก่งขึ้นก็ได้หลายโลอยู่ดอก มันเก่งก็ได้แอบไม่ย่อ
ครับ ก็มื้อนั้นก็ย่อจนฮอดเที่ยง แอบบ่ไหวเนาะ แอบก็ได้
แอบตายบ่
ตายแล้ว ยก <laughs>
มันพอไหลออกให้หน้าบ่น้ำเนี่ย
อะไรก็ครับ
ไหลออกให้หน้ายังน้ำ
ยังนี่บ่ครับ
เพราะมันมีท่ออยู่นี่เด้ ปกติมันไหลเข้าเลยเด้ มันเข้าน้ำไปอีกจักหน่อย คันมันหนัก มันเบา บ่ได้คมแฮง เวลาเฮานั่งมันเอียงขาก็ได้ยินน้ำออกเด้
ครับ
นั่งกับไตคอเอา
<laughs> โอ้ย ใจมันรักนี่เฮ็ดได้ทุกอย่างอีหลีนะ
ทีแรกก็เอา ทีแรกก็นี่ใส่
เอาตีนเหยียบเอาทีแรก
คอย
ตอนมือเจ็บนะ โอ้ ของแท้อีหลีอะ โอ้ย ก่อนลาบ่นี่ มันซ่อนแต่โตปลาแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะ 4 เซนปลาขาว คักเนี่ย
มันดีก็บ่ไปแม่เนาะ แล้วแต่ไผสิไปส่ง ให้ดอกหลานพี่ มื้อนี้เขาบ่ได้ไปเฮ็ดงาน
โอ้ ฮ้องเป็นตาย้านโพด
<laughs>
ออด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 เยอะ
เมื่อเราไปขายไปเบิดเฮ็ดปลาแดกนี่เอาไป
ขายไปขายโลละ 40 บาทหนึ่งบ่หำ ย้านขายบ่เบิด เอาไปหลาย
หลายติ
แม่นครับ ปลาตัวบักงามเนาะ ปลา 4 เซนน่ะ คือจั่งใด๋ไปขายโลละ 50 บาท <laughs> โอ้ย มันละ 50 ดิ 40 พุ้นน่ะ โอ้ย สวด สวดมาอีกแล้วพี่น้องครับ พุ้นน่ะ โอ้ย อันซ้อนนี่บาทเนี่ย เอาจานพานเลย แม่น ไอ้โก้เลือดดังแตกแท้
โทรมาอยู่นี่หั่น
โทรมาอยู่บ่
เป็นจังได๋อันหลายบ่มัน โอ้ย หลายๆ คันมึงอยู่แฮงสิได้หลายคักโพด
เออ เดี๋ยวสิส่งคลิปไปอวด <laughs> คายากกับบักทุเรียนอยู่ป่า พอหำอักเอาผู้เดียวสิเบิดแล้วเนี่ย โอ้ย พี่น้อง เบิ่งครับ ปลาขาว 4 เซน เอา มีแต่งามๆ เลย